มาครับมา ปอกข่าคือเก่าครับ มื้อนี้มีเมนูพิเศษ เมนูวันหยุด มื้อวานนี้ไปเดินถนนคนเดินของด่านช่องเม็กนะครับ ได้เห็ด เห็ดกระด้างมานะครับ มื้อนี้ก็เลยสิซุบเห็ดว่าซั่นนะครับ มื้อวานได้หมากสะเวอมานำนะครับ ก็สินึ่งหมากสะเวอกับนึ่งหน่อข่า กินกับซุบเห็ด ข่าก็ข่าแดงใหญ่หน้าบ้านนี่ล่ะ นี่ครับ แม่ปลูกไว้ ลูกเป็นผู้กิน มีสี่ห้ากอ แล้งนี่ว่าสิขยายพันธุ์อยู่ ปลูกไว้หลายอย่างอยู่ครับ จักหน่อยนี่ถ้ากินผักบุ้งแก้ว เขาว่า 15 ถึง 20 มื้อนี่ตัดรับประทานได้ว่าซั่น ถ้าเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้ปลูกได้ละ 7 มื้อ แต่ก็ดินเฮาก็ดินธรรมดาเด้ ดินบ่ได้ปรุง บ่ได้หยัง บ่มีปุ๋ย บ่ฮู้มันสิใหญ่บ่ 15 มื้อ แต่ก็สิลองใส่ปุ๋ยเบิ่งจักหน่อยอยู่ครับ นี่ครับ เบิ่งลำข่าเด้อครับ ข่านี่ ถ้าไผบ่มีหยังเฮ็ดก็พอปลูกถิ่มไว้อยู่เด้ครับ ขายหน่อก็ได้ ขายต้นพันธุ์ก็ดีนะครับ แต่ก็อยากเฮ็ดอยู่ แต่ก็บ่ทันมีเวลาหรือว่าจั่งใดบุนี่ บ่ทันได้เอาจริง อันนี้แม่ปลูกไว้ครับ เจ้าของบ่ทันได้อันนี้จักเทื่อหรอก ซื้อมาแต่เหิงพู้น เหง้าหนึ่ง เหง้าละ 500 พู้นเด้ครับ ก็เอามาแยกปลูกก็ได้หลายกออยู่ กินกับป่นนะครับ ลวกกินกับป่น นึ่งใส่ปลานะครับ ถือว่าแซ่บอยู่ครับ แซ่บ เด็กน้อยก็กินได้ครับ และอีกอย่างหนึ่ง ข่าแดงนี่มันลำใหญ่นะ ปกติเฮาก็ ข่าบ้านเฮาก็สิลำน้อยๆ <coughs> ปอกออกมาก็เห็นหน่อบักใหญ่เลย มันก็เป็นตากิน เอาไปขายก็ขายได้นะครับ ลูกค้าเห็นก็ออนซอน เพิ่นก็สิอยากซื้อนะครับ ข้อดีของข่าแดงใหญ่ เป็นข่าเศรษฐกิจครับ เห็นหลายเพจหลายอันนั้นเพิ่นก็เฮ็ดต้นพันธุ์ขายอยู่ บางคนก็ขายหน่อ บ่แน่ใจว่าหน่อละบาท 2 บาทบ่ 2 บาทบ่ มาตัดเอาเองเลยครับ 2 บาทนี่ ใครสนใจก็ลองหามาปลูกเบิ่งเด้อครับ สำหรับคนมักกิน ปลูกกินเองก็โอเคอยู่ครับ อยากกินยามใดก็ย่างไปหากอ ถ้ามันมีเด้ ถ้าหลายๆ กอก็อาจสิมีเด้ ถ้ากอสองกออาจสิบ่ทันกิน แต่นี่ก็สี่ห้ากออยู่ครับ ปลูกไว้หน้าบ้าน ในสวนก็มีสี่ห้ากอคือกัน วันหยุดนะครับ ก็สิมีกิจกรรมเฮ็ดหลายแหน่ อาทิตย์นี้ก็บ่ได้สอนหนังสือนะครับ เด็กน้อยปิดเทอม ก็สิมีไปพักผ่อนแหน่ เฮ็ดกับข้าวกินแหน่ ฝากติดตามแหน่เด้อครับ ช่องน้อยๆ ครูยศสวนบ้านนานะครับ น่าสิเน้นไปทางเกษตรนี่ล่ะ แนวใกล้โตเฮา แนวเฮามักนะครับ ผลิตอาหารกินเอง หลักๆ ก็สิเป็นการปลูกผัก หน้าหนาวก็ผักบุ้งแก้ว คะน้า เห็ดหอมนะครับ กำลังเพาะไว้อยู่ เดี๋ยวสิหาสลัดมาปลูกนำ ตอนนี้ก็เอาสองผักนี่ก่อน เดี๋ยวมันสิดูแลบ่ได้ เน้นปลูกใส่กระถางครับ ไผๆ ก็ปลูกได้เด้อครับ ปลูกไว้กินใส่กระถาง ผักบุ้งแก้วนี่ก็ได้กินไวนะครับ ตามที่เขาโฆษณาเด้ เขาบอกว่า 15 ถึง 20 มื้อได้กิน ปลูกเห็นผลไว แม่นผักบุ้งแก้ว ไวกว่านั้นก็สิเป็นถั่วงอกเป็นตั๋วเนาะ 3 มื้อว่าซั่น ผักบางอย่างอาจสิใช้เวลานานกว่าสิได้เก็บผลผลิตครับ ผักบุ้งแก้วก็ถือเป็นทางเลือกอยู่เด้อครับ เฮ็ดได้หลายเมนูนะครับ บุ้งไฟแดง สิยำสิหยังก็ได้ กินกับก็ดี เอามาลวกกินกับน้ำพริกก็ได้นะครับ แต่บางคนเพิ่นสิมักที่มันเป็นยอดทอดยาว อันนั้นก็แซ่บอยู่ครับ แต่ว่าถ้าต้องการเอาไปปลูกนี่ ปลูกจากเมล็ดก็สิใช้เวลานาน ถ้าปลูกจากหน่อ เอ้ย บ่แม่น ถ้าปลูกจากยอดต้นพันธุ์นะครับ 10 กว่ามื้อก็ได้เก็บแล้วเด้ครับ ผักบุ้งแก้ว มีหลายวิธีครับ ลองเบิ่ง สำคัญคือมีกิจกรรมเฮ็ดในครอบครัวนะครับ แล้วก็มีผักปลอดสารกิน ซื้อเขากินอย่างเดียวก็บ่ไหวครับ เราบ่เห็นกระบวนการนะครับ แม่นแท้ผักคะน้านี่ โอ้ ยาหลายครับ กว่าเขาสิได้มาฮอดเฮา ปลูกเองใส่กระถางนี่ก็พอได้อยู่นะ ผมว่า ซื้อดินปลูกมาสำหรับผู้บ่มีพื้นที่ บ่มีนี่นะครับ บ่มีดิน ผักคะน้า ผักชี อิหยังพวกนี้ ต้นหอม สะระแหน่ นี่แหละครับ กำลังลองพยายามเฮ็ดเบิ่ง เพื่อได้เป็นแนวทางให้พี่ให้น้อง แต่ข่าแดงนี่โอเคอยู่เด้อครับ ถ้าไผต้องการไปปลูก หามาปลูกโลดครับ บ่ต้องเฮ็ดหยัง ปลูกถิ่มไว้ แต่ว่าหน้าแล้งนี่ก็หดน้ำแหน่เด้ <laughs> บ่ซั้นตาย แต่นี่มีย่ามีแม่นะครับ เจ้าของบ่ค่อยได้หดหรอก ที่แยกปลูกนี่ก็ย่าได้แยกปลูก จั่งว่ามีได้กิน ไผบ่มีแม่ก็เฮ็ดเองเด้อ แต่ครูสมยศมีแม่ 80 ละ แข็งแรงปึงปัง เก็บผักบุ้งไปขายพร้อม แต่ละมื้อละเว็น ลงลอยน้ำเก็บผักบุ้งเสย บ่ย้านจมน้ำพอมิด มื้อนั้นว่าปิงจับว่าซั่น ว้าย ปิงจับบ่ฮู้โต แดงจึ่งขึ่ง อ้อ หักซ้ำ คอนเทนต์ปอกหน่อข่า เคยเฮ็ดแล้วเทื่อหนึ่งครับ แต่กะยามสิกินก็สิได้ปอก สำหรับคนปอกบ่เป็นก็ลองเบิ่งเด้อครับ บ่ยาก ฉีก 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 แล้วก็ฉีก นี่ คล่องได้จักหน่อย เฮ็ดขายก็ได้เด้นี่ โพด เอ้ย แต่ว่าคันบ่มีอาชีพเฮ็ดก็พอเฮ็ดขายอยู่ แต่ว่าทางนี้ขอเฮ็ดกินก็พอดอก <laughs> นี่เด้อครับ ฉีก เห็นบ่ ฉีกแล้วก็ฉีก นี่ พยุงไว้แหน่จักหน่อย ถ้ามันอ่อนแฮงมันก็สิหักเด้อครับ ตัวนี้อ่อนแฮง อยู่ที่การเลือกพร้อมเด้ คันต้นอ่อนๆ ก็บ่เป็นตาเก็บมาหรอก มันอ่อนโพด เวลาเราปอกมันก็สิหัก ตัวนี้อ่อนเด้นี่ ปอกผู้เดียวก็สิช้าแหน่เด้อครับ นี่ สวยงาม ตัวนี้อ่อนเลยนี่ ลองเบิ่ง หักแล้ว มันอ่อน มันอ่อน นี่ หัก นี่ ตัวนี้พอดีครับ มีใบนี่จักหน่อย เห็นบ่ มันก็สิปอกง่ายกว่ากัน แต่ถ้ามันอ่อนมันเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้ นี่ ของแท้เลยตัวนี้ ใช่ละ นี่ อ่ะ อันสุดท้าย นี่ อันสุดท้าย โอ้ สวยงาม โอ้ย สวยงามเลย เป็นไง โอ้ ถือว่าปอกพัฒนาขึ้นได้ บ่ค่อยหัก ปอกขายก็ได้เลยนี่
หากิน
เห็นบ่ <laughs> ของแท้เนาะ มื้อนี้เฮ็ดหยังก่อกิน
ซุปเห็ด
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 ไปเลาะมื้อวานนี่
บด
เออ ได้เห็ดปวก ได้เห็ดบดนะ ได้หมากเสเวอ
เห็ดปวกหาเอา เห็ดบดซื้อเอา
เออ ของแท้เลย เป็นไดงามบ่ข่า ข่ากับคนอันใดงามกว่ากัน ฮะ
ตอบสิ
ฮะ โอ้
คนมีค่า
คนมีค่า โอเคครับ โอเค เอาไปนึ่งนะครับ บ๊ายบาย